สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเป็นคลิปอธิบายคอร์ส Amazon ของ oatonline นะครับทำเป็นคลิปทีเดียวเลยเลยว่าเวลาใครมาเนี่ยผมก็ไม่ต้องอธิบายละ ก็ส่งคลิปนี้ให้ดูได้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับหาของนะครับ อ่ะหลักสูตร Amazon นะครับผม หลักสูตร Amazon ของ oatonline เนี่ยนะครับ ค่าเรียนนะครับจะเป็นแบบจับมือทำนะฮะมานั่งเรียนได้หรือเรียนผ่าน Skype ได้นะครับ ดูแลตลอดชีพหลังเรียนจบนะครับ ตัวคอร์สเรียนจะอยู่ที่ หกพัน บาท ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกมานั่งเรียนหรือเรียนผ่าน Skype แบบออนไลน์นะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอดูอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามารถแชร์แบบไม่เรียนก็ได้นะ คุณถ้าเกิดคุณอยากใช้เครื่องมือเนี่ย เครื่องมือเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน rate ราคาตามนี้นะครับ อันนี้คือไม่เรียนนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเรียนจะได้รับส่วนลดนะครับจากตรงนี้จะเป็นเท่านี้นะครับ บวกค่าเรียนนะครับ อันนี้เป็นแบบ สาม เดือนนะฮะ สาม เดือนนะครับ แล้วก็แบบ หก เดือน แล้วก็แบบ สิบสอง เดือน แต่ประเด็นคืองี้อีก ตอนนี้มี promotion คือ ถ้าเพื่อนๆลงเรียนนะครับ Amazon แบบจับมือทำนะ จับมือทำหนึ่งปี บวกแชร์เครื่องมือหนึ่งปีนะครับ รับเพิ่มอีก สาม ปี ประเด็นก็คือความหมายก็คือ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลงตรงนี้ปุ๊บ ปกติเนี่ย มันจะเป็น สิบสอง แถม สี่ เป็น สิบหก จะกลายเป็น สิบสอง แถม สามสิบหก ถ้าลงเรียนพร้อมซื้อเครื่องมือทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลังแบบเรียนไปแล้ว อ่า ผ่านไป ห้า เดือน อยากแชร์เครื่องมือ ก็จะอยู่ที่ สิบสอง แถม สี่ เป็น สิบหก นะครับ เครื่องมือมีอะไรบ้าง ก็จะมี Jungle Scout นะครับ ตัวนี้นะฮะ Pricing นะครับ ช่วยชี้เป้าหาสินค้าขายดีนะครับ Pricing เนี่ย ถ้าเป็นแบบปกติเนี่ย ลองไปบวกกันเองแล้วกันนะครับ เดือนละ หกสิบเก้า เหรียญ อันนี้แบบ full full ข้อมูลครบนะฮะ Merchant Word จะเป็นการลงลึกหา keyword นะครับ Pricing ตอนนี้เขาลดราคาเหมือนกันนะ สมัยก่อน สามสิบ เหรียญนะฮะ ยี่สิบเก้า ที่เขาลดเหลือ สิบเจ็ดจุดสี่ นะฮะ ช่วงนี้นะครับ อ่า ไอตัวนี้ก็คูณไป ก็คือไอหกสิบเก้า อ่ะ คูณ สี่สิบแปด เดือน ไอนี้ก็คูณ สี่สิบแปด เดือน แล้วก็ Merchant Word เนี่ย มัน มันกำหนดลำบากนะครับ ตัว Merchant Word ไอไม่ใช่ Merchant Word เอ่อ Keyword Planner นะครับ เพราะว่ามัน มัน มันจะต้องสมัคร AdWords แล้วก็ซื้อโฆษณากับเฟซ แต่ตีเป็นฐานง่ายๆแล้วกัน ผมลงโฆษณาวันละร้อยนะครับ วันละร้อยในปีหนึ่งก็ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ได้ คือถ้าคุณสมัครแค่ AdWords นะ แต่คุณไม่ได้ซื้อโฆษณานะครับ จากทั้งกราฟเอ่ย ทั้งดู ดู keyword อื่นๆ อะไรประมาณนี้นะครับ และเจาะลึกเป็น Google อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่สามารถดูได้นะครับ ค่าใช้จ่ายคร่าวๆของ สาม เครื่องมือนี้ปีหนึ่งผมเสียประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ promotion ที่คุ้ม เอาที่คุ้มก่อนนะ ที่คุ้มเลยก็คือตัวนี้นะครับ Amazon บวกหนึ่งปีแถม สาม ปี แต่ถ้าเกิดอีกนิดนึง ใครเรียนออนไลน์ เออ แบบ ถ้าแบบเรียนออนไลน์นะ แบบ เออ ดูออนไลน์อย่างเงี้ย แล้วซื้อเครื่องมือหนึ่งปีนะครับ จะแถม สอง ปี อ่า นะฮะ เพราะว่าเรียนนั่งเรียนมันเสียตั้ง หกพัน เนี่ย ผมก็เลยแถมเบิ้ลเป็น สาม ปีให้ แต่สำหรับเรียนออนไลน์ หนึ่ง ปีแถม สอง ปีก็เยอะอยู่นะ เออ ก็คุ้มอยู่นะครับ นี่คือ หลักสูตร Amazon แล้วก็เครื่องมือนะครับ ส่วนรายละเอียดเจาะลึกเครื่องมือเนี่ย เดี๋ยวผมทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่นี้เป็นการอธิบาย ค่าเรียนคร่าวๆของ oatonline นะครับ คลิปนี้อัดเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสาม นะคะ อนาคตอาจจะมีโปรที่อัปเดตกว่านี้นะครับ แต่นี่เป็นคลิปที่อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า April สองห้าหกสาม ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับ กรุณาไปดู promotion ล่าสุดที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ ตัวนั้นจะเป็นโปรล่าสุดนะครับ หรือเป็นโปรที่ผมส่งให้ เพราะฉะนั้น ติดต่อมาได้นะฮะ ไลน์ แอดนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline แล้วก็คลิกมาเลยว่าปัจจุบันใน promotion ล่าสุดของ Amazon เนี่ยเป็นโปรไหนนะครับ ก็สามารถส่งลิงก์ให้ได้ ถ้าเกิดผมยังส่งลิงก์นี้ให้แปลว่าลิงก์นี้คือลิงก์ล่าสุด แต่อนาคตอาจจะมี promotion ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ก็ผมก็จะส่งคลิปใหม่ให้ครับ อ่ะ คลิปวันนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีครับ